สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะครับผมนะคลิปนี้ก็เรียนเชิญมารับชม รำแก้บนเก้านางรำนะครับ ฝากด้วยนะน้องมิวเด้อ
ไหนอ่ะ
นี่ของนะอยู่ทางนี้
แม่ไข่คนตายเดี๋ยวแม่ก็เปลี่ยน
มันเกลียด ไปนอนใหม่เฉย
กลัวเลยเหรอ
ป้อนอาหารวัวโห
แล้ว ดีนะวัวไม่ถีบ มิวดูทุกกล้องเนอะ กล้อง กล้องเนอะไม่ต้องดู
เปิดเพลงแน่เปิดเพลง
ข้างหน้าห้าข้างหลังสี่พอดีเลย
หน้าสี่ข้างหลังห้า
เออ
มันจะเริ่มไปเลย
ให้ดูใคร คนเราไม่ได้หลัก20กว่าวันแล้ว
กดแล้วมา
สวยสุดเลยนะ แถวนี้สวยสุดเลยนะ
เปิดแล้วบททั้งเตอทางใต้เปิดแล้วบทแซ่บแล้วบททั้งเตอ
แล้ว กดจะเริ่มอันนี้
เป็นน้ำ
เปิดหมดแล้ว
ต้องหยุดบลูทูธก่อนนะ
หยุดบลูทูธบ่ มันไม่เกี่ยวนะอันนี้มันเสียบอันนี้เสือ
ไม่มัน นั่นแหละมันต้องเลือกเอาบลูทูธออกก่อน
เอาบลูทูธออกก่อนค่ะเครื่องย่า
ฮะ
เอายูทูบเครื่องย่าออกก่อน
เปลี่ยนโหมด
อ่ะเปลี่ยน
มันจะมีโหมดอยู่ตรงนี้
อ่ะเปิดซะไม่เป็นเลยเห็นว่าได้หมดได้หมดนี่คือเปิดบ่เป็น
เปิดยัง
ละเพราะว่าทอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอชายพ่อเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย23เวลาบอกขึ้น6 ทุ่มเช้าเมืองหุ่มตุ้มกันน้องพี่18มิย่อนี่6 5นั้นพ่อโต
ไฟดับหรือเปล่า
เบิ่งมันนู้นเนี่ย เอาไม้เด้อ
ละเพราะว่าทอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอชายเพราะเขาแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย23เวลาบ่เกิน6 ทุ่มเช้าเมืองหุ่มตุ้มกันน้องพี่18มิย่อนี่65นั้นพ่อโส โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุนให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอยากพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกอยากหอนลำบากปันใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ทวยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อวายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหูสมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดคนไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกอกเฮาเนาะละแม่นถิ่นนี้ กกตูมดงหลวงนั่นทาน มุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยรัตนาเนาะผู้ลำลอง แต่งก่อนเนาะเจ้าไหว้ปู่ ขอกุศลเนาะละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ย หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ย ปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ย ปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ย ออสิลำเนาะละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกท่าน มีความสุขเนาะละแม่นทุกท่าน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเต็ง รวยศีลรวยธรรมนำเด้อ รวยศีลละรวยธรรมนำเด้อ นำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ